สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้ง ห่างหายกันไปนานสักพักเลยทีเดียว วันนี้จะมาเรียนรู้วิธีการหันหลังปั่นจักรยาน หันหลังปั่นนะครับ ไม่ใช่ปั่นถอยหลัง เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปชมกันเลยครับ แน่นอนครับ อันดับแรกสำคัญที่สุด อย่าลืมสวมหมวกทุกครั้งเมื่อปั่นจักรยาน ควรหาสถานที่ฝึกเป็นลานเรียบๆนะครับ ลานปูน หรือว่าดินก็ได้ที่มันกว้างขวาง ไม่ควรที่จะไปฝึกในถนนสาธารณะนะครับ เพราะว่าอาจก่อให้เกิดอุบัติเหตุกับเพื่อนร่วมทางได้ครับ จักรยานที่สามารถทำเทคนิคได้เนี่ย ได้ทุกประเภทเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมีเกียร์ ไม่มีเกียร์ มีโช้ค ไม่มีโช้ค การ setting ที่จะทำให้ฝึกง่ายขึ้นหน่อยก็คือทำให้จักรยานมันแข็งไม่ย้วยนะครับ เช่นล็อกโช้คไว้เป็นต้น แล้วก็ยางเนี่ยควรจะให้แข็งๆหน่อยก็ดีนะครับ ปรับเกียร์นะครับ เรารู้อยู่แล้วว่าจักรยานเนี่ยยิ่งวิ่งเร็วก็ยิ่งทรงตัวง่ายใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเกียร์เบาไปเนี่ยก็ไม่ดี เพราะเวลาเรากดบันไดแล้วเนี่ยจักรยานมันจะไม่ค่อยไป ส่วนเกียร์หนักไปก็ไม่ดี เพราะกดทีจักรยานมันจะพุ่งแรงมากทรงตัวไม่ทันนะครับ ดังนั้นสำหรับผมเกียร์กลางๆไว้เนี่ยกำลังดีครับ แต่ถ้าจักรยานไม่มีเกียร์ก็ไม่ต้องห่วงนะครับ ฝึกได้หมดครับ ขึ้นคล่อมเลย มือจะจับด้านไหนก็ได้ แบบนี้ก็ได้ หรือแบบนี้ก็ได้แล้วแต่ถนัดนะครับ แต่ว่าอย่าลืมเอานิ้วเกี่ยวเบรกไว้หน่อย เผื่อเวลาฉุกเฉินนะครับ แต่ต้องเป็นเบรกหลังเท่านั้นนะครับ อย่าไปเกี่ยวเบรกหน้า ไม่งั้นหัวทิ่มได้นะครับ เท้าข้างที่ถนัดเนี่ยจะเป็นเท้าที่กดบันไดในจังหวะแรก อย่างผมเนี่ยถนัดเท้าขวา ผมจะกดเท้าขวาก่อน องศาบันไดตอนเริ่มปั่นเนี่ยแนะนำให้ขนานกับพื้นนะครับ แต่ว่าถ้าเกียร์เราเบาหน่อยเนี่ยอาจจะต้องให้มันสูงหน่อย เพื่อเราจะได้ปั่นลงไปให้จักรยานมันไปไกลๆ แต่ว่าถ้าเกียร์เราหนักเนี่ยควรจะต้องเริ่มต้นที่ต่ำลงมาหน่อย เพราะว่าเรากดนิดเดียวจักรยานมันก็ไปไกลไปแรงแล้วใช่ไหมครับ มาถึงส่วนที่ยากที่สุดแล้วครับ เมื่อเราลองปั่นดูครั้งแรกๆเราจะรู้สึกเลยว่ามันเป็นไปได้จริงเหรอ เพราะจริงๆร่างกายเราใช้การมองเห็นในการช่วยทรงตัว แต่ตอนนี้เรามองไม่เห็นมันก็เลยยากมากๆ แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยท่านี้เมื่อลองดูไปเรื่อยๆก็จะเริ่มจับจุดได้ครับ อย่างผมเนี่ย จากที่ไม่ได้เลยเนี่ยฝึกแค่ สี่ห้า วันก็ทำได้แล้ว ในการฝึกครั้งแรกๆให้เรากดบันไดแค่ครั้งเดียวก่อน แล้วฝึกทรงตัวตอนรถไหลจะง่ายกว่าปั่นต่อเนื่อง เพราะการปั่นแต่ละครั้งของเรานั้นจะทำให้รถโยกและล้มได้ง่ายขึ้น เทคนิคอีกอย่างก็คือให้หันแฮนด์ไปด้านที่รถจะล้ม คือสมมุติเราเริ่มรู้สึกว่ารถกำลังเอียงไปด้านซ้าย ให้หักแฮนด์ไปด้านซ้าย แล้วรถจะกลับสู่สมดุลได้ครับ เราสามารถนั่งบนแฮนด์แล้วใช้ก้นในการทรงตัวแทนการใช้มือได้ แต่ในช่วงแรกของการฝึกก็แนะนำให้นั่งบนเฟรมก่อนจะง่ายกว่าครับ ถ้าเริ่มเก่งแล้วเนี่ยเวลาปั่นมันจะเริ่มไกลมากขึ้น อย่าลืมใช้หางตาเนี่ยเหลือบมองทางด้านหลังเป็นระยะด้วยเพื่อความปลอดภัยครับ ก็จบไปแล้วเป็นยังไงบ้างครับเทคนิคการปั่นจักรยานที่นำมาฝากเพื่อนๆในวันนี้ ถ้าเพื่อนๆมีข้อสงสัยอะไรก็สามารถเม้นถามหรือว่าแนะนำได้ทางด้านล่างเลยนะครับ ช่วงนี้โควิดระบาดอย่าลืมป้องกันตัวระมัดระวังตัวเองให้ดีๆด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ